หลังจากที่เราคลุกเคล้าเสร็จแล้วทุกคนมากินกันเลยครับนี่ เขี่ยลงมาเลยทุกคน เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ โอเคเสร็จพร้อมกันแล้วสวัสดีครับผมทักทายยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนที่เข้ารับชมช่องของ joe channel เลยนะครับสำหรับมื้อนี้การมาพอความแซ่บกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ขอนำเสนอความแซ่บความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดอย่างเดียวเลยนะครับทุกคนเนาะโอเคสำหรับมื้อนี้ครับ โอ้ยน้ำลายแตกแทนแล้ว <laughs> น้ำลายแตกแทนท่านผู้ชมเดี๋ยวทางบ้านน้ำลายแตกวะคือแต่ผมเลยเชอรี่ดอยมาครับผมเชอรี่ดอย เนื้อของเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับผลสีม่วงข้างในก็สีออกเหลืองทองครับมาทุกคนเดี๋ยวมาลองชิมกันเลยคลุกเข้าแบบแก้วพริกผงพริกป่นเท่านี้แหละมาลุยกันที่นี่ฉ่ำๆเลยทุกคนดู ฉ่ำมาก นะ บีบผมมากนี่ มันขังย่างพริกข้าวเหลือพร้อม ลองกัดกินบ้างครับ กินกับแก้วพริกผงเข้ากันครับ มีเม็ดพร้อม มาลุยทุกคนสองไม้สองมือหยิบเข้าไปเลย รสชาติจะออก เปรี้ยวๆครับ เปรี้ยวน้ำจังหน่อย เปรี้ยวอีกเดียว เปรี้ยว รสชาติคล้ายๆครับ ผู้ใดเคยกินเอ่ย บุกเบ็ดไรเม็ดบ่ ไข่เป็นอะไรไหมแต่ว่ามัน กรอบกว่า ทำมาจากทางเหนือนะครับนะ ชมดีระบายอย่างดีทุกคน เหมือนกินดีท็อก เห็นเขากินแล้วแซ่บเนาะแล้วอยากกินบ้าง หน่วยสีม่วงคือมันแบบสุกนิดหน่อยนะ อาจจะเป็นแบบเปรี้ยวอมหวานครับ ก็แบบเนื้อจะออกสีแบบแดงๆนิดหน่อยหน่อยกะทิ ตัวน้ำนึง เม็ดกับบ่ใหญ่ไปไหนครับ ตาหวาน ไม่คนเขียวน้ำซื้อเนาะ ไปครับ สีม่วงพาขึ้น เบิ่งหน้าตา ช่วงนี้ท้องผูกความครับ จัดจังหน่อยก็เลยระบายเนาะ เป็นไงงามเลยผม เคล็ดลับคือแช่เย็นแช่เย็นแบบมันฉ่ำๆจังหน่อย ก็เอามาคลุกกับแจ่วเขาเนาะ แล้วบางคนเฮ็ดแจ่วสูตรปลาร้าอยู่ สูตรปลาร้าน้ำคลุกๆกับแซ่บคือกันแต่ว่าผมอยากกินแบบเป็นแจ่วแบบ พริกผงเนาะ พริกเกลือ ฉ่ำดีทุกคน สีสันแล้ว โอเคครับเอาไปหอมปากหอมคอแล้วมื้อนี้ก็เป็นเมนูจากทางภาคเหนือครับทางดอยครับขอบคุณหลายๆจาก คนที่ปลูกขายปลูกให้เฮากินให้เฮาซีมเนาะทุกๆคนเนาะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ ครับคลิปนี้ครับเมนูระบายของเฮาฝากไว้ครับ นี่แหละครับ ตั้งชื่อว่าอย่างเดียว <laughs> เชอรี่ดอยคลุก พริกเผ็ดบ่เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ครับขออนุญาตฝากไว้เท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ